อันนี้อร่อย อันนี้เหมือนชาไทยเลย ทุกคนแบรนด์นี้ สวัสดีค่ะทุกคน Khawwi นะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างแปลกใหม่ไหมก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยข้าวจะมาทำคลิปรีวิวขนมคลีนค่ะ ซึ่งเป็นขนมคลีนที่มีทั้งที่ข้าวเคยกินมาแล้ว แล้วก็อันที่ข้าวเพิ่งซื้อมาในวันนี้เลยนะคะ ก็สาเหตุที่ทำคลิปนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงแบบ quarantine อีกแล้วโควิดมาอีกแล้วเราก็ต้องกักตัวอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากักตัวเราก็ต้องมีขนมกักตุนใช่ไหมซึ่งถ้าจะเป็นขนมปกติทั่วไปธรรมดาเนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบบวมแล้วก็อ้วนขึ้นได้นะคะ ช่วงโควิดนี้เขาก็เลยกินขนมคลีนซะส่วนใหญ่มาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างคะจะบอกว่ามีทั้งน้ำขนมแล้วก็มีทั้งของคาวด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือกระเป๋าขนมกุขนมของข้าวเองนะคะ อันนี้ขอโปรโมทกระเป๋าก่อนนะคะ กระเป๋าจากแบรนด์ข้าวเองนะคะ แบรนด์คิ้วนี่เป็นกระเป๋าผ้าแคนวาสนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามได้ใน IG kute.bkk นะคะ กระเป๋าเป็นทรงนี้เลย ทรงแบบเป็น shopping bag ได้เลย travel bag ก็ยังได้อะมันเพราะมันใหญ่มากแล้วมันใส่ของได้เยอะมาก อีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถกันความชื้นได้ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานแน่นอน ก็จะมีลาย study walk นะคะ ก็คือลายนี้ที่เราถืออยู่ แล้วก็มีลายwork hard play harder นะคะ ไปติดตามได้ที่ IG Q เนาะ ด้านหลังก็จะมีนี่เขียนว่าคิ้วด้วย ราคา 350 บาทส่งฟรี ไปดูกันได้นะคะ มาดูในกระเป๋าว่าเข้าไปซื้ออะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเป็นน้ำก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะมาวางทีละอัน มาวางก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีละอันเนาะ เหมือนแบบหยิบของออกมาจากกระเป๋าวิเศษ คือจริงๆอะอยากซื้อมาเยอะกว่านี้ แต่ด้วยความที่ขนมคลีนอะราคามันจะสูงกว่าขนมทั่วไปทุกคน อันนี้คือเรื่องจริงจากใจ เราก็เลยซื้อมาแค่พอกินพอนะคะ อย่าลืมไปติดตามกระเป๋าแบรนด์คิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเลยนะคะ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างมาจากที่ไหนบ้างนะคะ ข้าวจะขอเริ่มจากขนมที่ข้าวกินไปแล้วก่อนนะคะ นั่นก็คืออันนี้เป็น Crunchy Cereal เขาเขียนว่า Cereal เบรกแตกนะคะ ไม่ทอดไม่อบไม่ใช้น้ำมัน ไม่ทอดไม่อบคืออะไรวะไม่ทอดอบไม่ใช้น้ำมัน ไม่ผสมแป้ง ไม่มีไขมันทรานส์เคลือบไข่ขาวเพิ่มโปรตีนอันนี้ ที่ข้าวซื้อมาก็จะเป็นรส sour cream แล้วก็หัวหอมนะคะข้าวเป็นคนชอบกิน sour cream แล้วก็หัวหอมมากเขาจะบอกว่าใครที่ชอบรสเนี้ยที่แบบชอบกินเลรสนี้นะคะ คือกินอันนี้แทนอ่ะดีมากอันนี้คือแบบรีวิวแบบจริงๆจังๆ คลิปนี้ no sponsor นะคะ อันเนี้ยคือพอเรากินอ่ะเราได้กลิ่นของ sour cream จริงๆนะแล้วก็ได้รสชาติของมันถึงแม้ว่ามันจะไม่มากเหมือนกับที่เรากินเลอะแต่มันพอทานได้มันพอแทนได้อ่ะพอแทนได้ดีเลยแหละแล้วก็เคี้ยวมันๆอ่ะเคี้ยวมันมากตอนแรกอ่ะเริ่มแรกก็จะรู้สึกว่ารสชาติมันจางมาก แต่พอเราทานเรื่อยๆเหมือนแบบกินไปเรื่อยๆเพลินๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็อร่อยดีนะคะทุกคนกลิ่นหอมกลิ่นคือกลิ่น sour cream เลยอ่ะกลิ่นเหมือนแบบในเลรส sour cream เลยอ่ะอันนี้เขาซื้อมาจาก Shopee เนาะตอนนั้นซื้อมา มีโปรลดด้วยก็เลยซื้อมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเดี๋ยวข้าวจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับอันนี้เนาะเป็นซีเรียลเบรกแตกข้าวซื้อมา2รสก็จะเป็นรส sour cream แล้วก็อีกรสหนึ่ง creamy truffle เขาอะแพ็คมาดีอยู่นะคะเพราะว่าเขาอะด้านในอะจะมีแบบนี้มาด้วยคือกรอบแน่นอนเพราะว่าเขาจะมีเนี่ยฝาที่เป็นฝาเหล็กมาด้วยก็คือมันจะรักษาความกรอบของน้องได้ดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฝาเขาว่าปิดค่อนข้างแน่น สำหรับข้าวชอบตัวนี้มากกว่ารส sour cream หัวหอมราคาอยู่ที่กระปุกละ89 บาทนะคะเดี๋ยวเขาจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยใครอยากลองกินก็กินดูดีไว้กินตอนดูซีรีส์ไม่อ้วนอย่างต่อมาแบรนด์เดียวกันเขาไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์อะไรนะคะเขากลัวอ่านชื่อแบรนด์ผิดเดี๋ยวเขาใส่ไว้ให้ก็แล้วกันเนาะอันนี้เขาบอกว่าเป็นซีเรียลช็อกโกแลตลาวา dark chocolate 85% นี่เนาะเขาเป็นแบบนี้ โหแกะไม่ออกเขาแพ็คดีอ่ะนี่โอ้ด้านในจะเป็นแบบนี้นี่ทุกคนเห็นปะ เป็นซีเรียลกับช็อกโกแลตเขาบอกว่าเป็น dark choc เลยโอ้ยค่อนข้างเหนียวนะอ๋อของเขาเหมือนกันเขาบอกว่าลองใส่นมทานได้ ดี ใครชอบกินช็อกโกแลตเอ้ยใครชอบกินเค้กช็อกหน้านิ่มมั่ง ช็อกโกแลตเขาเหมือนเลยอะเหมือนเค้กช็อกหน้านิ่มเลยอะ ดีช็อกโกแลตมันเหมือนเค้กเลยอะเค้กแบบช็อกหน้านิ่มอะใครที่กินช็อกหน้านิ่มใครที่ชอบกินช็อกหน้านิ่มข้าวแนะนำอันนี้กินแบบว่ากินของคาวเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยน้องคนนี้แบบเย็นๆอะน่าจะได้อยู่ ดีอยู่อันนี้ก็แบรนด์เขาเหมือนกันเขาบอกเราว่าข้าวอะซื้อตอนที่ว่า Shopee 88มั้งทั้งสองอันนี้นะคะเป็นคุกกี้นะคะอันนี้เป็นรสมัทฉะเนอะรสชาเขียวเป็นคุกกี้รสมัทฉะชาเขียวนะคะ
เขาบอกว่าในนี้เนี่ยมีโอเมก้า 3 จากเมล็ดเจียช่วยบำรุงสมองหลอดเลือดหัวใจด้วยนะคะ มีไฟเบอร์จากธัญพืชช่วยในการขับถ่ายและควบคุมน้ำหนัก มีสารให้ความหวานไม่ให้พลังงาน ปลอดภัยต่อสุขภาพ เบาหวานทานได้ อุ๊ยอันนี้ดีทำมาจากธัญพืชไม่ขัดสี จึงคงคุณค่าทางอาหารไว้สูง มีธาตุเหล็กจากโกโก้แท้ช่วยบำรุงโลหิต
อุ้ยอันนี้เขาเคลมมาดีมากเลยอะส่วนอันนี้เป็นรสแบบแซนด์วิชคุกกี้ก็คือรวมมามีหลายรสในกล่องนี้นะคะนี่น่ากินมากน่าทานมากเขาด้านข้างเขาบอกว่าเติมพลังด้วยของว่างแบบของว่างอะไรเติมพลังด้วยของว่างแบบสุขภาพดีง่ายๆรสชาติดีจากวัตถุดิบพรีเมียมและ superfood อ๋ออู้เขาแพ็คมาดีอะทุกคน ใส่ถุงอีกทีนึงสำหรับคุกกี้แซนด์วิชก็จะเป็นนี้อู้มีแบบนี้อ่ะข้าวไม่มั่นใจว่ามันคือรสอะไรบ้างข้าวไม่อยากแกะเลยข้าวกลัวกินไม่หมดอ่ะ กรอบ มันจะเหมือนเรากินคุกกี้ เป็นชาเขียวแบบไม่ใช่ชาเขียวที่เรากินเป็นน้ำอ่ะเหมือนอธิบายรสชาติชาเขียวไม่ถูกอ่ะ กรอบแล้วมันก็จะได้กลิ่นถั่วกลิ่นธัญพืชแบบแล้วก็ขมช่วงปลายแบบเหมือนขมชาเขียวช่วงปลายอ่ะ น่าจะสอดไส้เป็นดาร์กช็อกโกแลตคิดว่านะไม่ใช่หน้าตาเขาจะอย่างนี้น่ารักอะแบบคุกกี้เหมือนคุกกี้อีโมจิ เป็นรสชาติที่แปลกใหม่เอาเป็นว่าข้ามไปอันถัดไปเลยแล้วกัน คุกกี้อันนี้น่าจะเป็น cookie and cream เป็นอันที่เขาคาดหวังมากว่าน้องเขาน่าจะอร่อยสำหรับคนกินคลีนแบบเราๆข้างในจะมีแบบครีมสีขาวเล็กๆกรอบนะ น้องเขาไม่เหมือนโอริโอที่เรากินกันนะอร่อยนะเป็นรสชาติที่แปลกอะแบบเหมือนไม่เคยกินอะแต่ว่ามันไม่ได้แย่อะมันดีอะมันอร่อยนะกินเวลารู้สึกอยากแบบขนมหรือของหวานได้ดีมันจะมีความขมนิดๆแต่ว่าก็อย่างที่บอกอะมันจะมีความแบบฝืดคออะด้วยความที่มันแบบเอาพวกเม็ดต่างๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาบดรวมกันอะไรเงี้ยพอเวลากินแล้วมันจะรู้สึกฝืดคอนิดนึง ปรบมือให้น้องเขาดีแต่ต้องกินกับนมอ่ะเหมือนแบบกินชิ้นนึงใช่ไหมแล้วก็กินนมอะไรเงี้ยโอเคต่อไปพักจากขนมไปโซนน้ำมั่งนะคะก็น้ำที่เข้ามาวันนี้จะมีอยู่2อย่างเป็นน้ำคอมบูชานะคะกับชาไทยเลือกมาเป็น2อย่างเป็นน้ำแบบสไตล์แบบน้ำโซดากับน้ำชาไทยซึ่งข้าอยากจะยอมรับกับทุกคนตอนนี้เลยว่าตั้งแต่ข้าวกินคลีนมาข้าวไม่เคยเจอร้านไหนเลยที่ทำชาออกมาได้เหมือนชาจริงๆส่วนใหญ่จะทำชาออกมาได้เหมือนนมเต้าหู้ถั่วเหลืองหรือว่านมอัลมอนด์กลิ่นชาแค่นั้นอะซึ่งเขาก็คาดหวังกับร้านนี้เพราะว่าที่ร้านอะเขาแนะนำมาว่าตัวเนี้ยอร่อยโอเคแต่ว่าตัวเนี้ยข้าวไปหยิบมาซึ่งจริงๆแล้วอะข้าวมีอีกแบรนด์หนึ่งที่จะแนะนำเหมือนกันนะคะเป็นแบรนด์ของเพื่อนข้าวเองเป็นคอมบูชาเหมือนกันรสบ๊วยคืออร่อยมากสำหรับใครนะคะที่ชอบกินแบบกินน้ำอัดลมกินพวกเป๊ปซี่อะไรต่างๆเนี่ยคือแทนได้เลยนะคืออันนั้นอร่อยกว่าน้ำอัดลมอีกอันนี้ในความรู้สึกข้าวนะข้าวเคยรีวิวไปแล้วใน IG ไม่รู้ใครเคยดูหรือเปล่านะคะเป็นคอมบูชาของแบรนด์เพื่อนข้าวเองนะเขาขึ้นให้ดูอร่อยมากรสบ๊วยทุกคนต้องไปตามรสบ๊วยดีมากนอกจากจะแบบหายอยากพวกน้ำอัดลมแล้วอะก็ยังช่วยในเรื่องของดีท็อกร่างกายดีท็อกลำไส้อะไรอย่างเงี้ยระบบขับถ่ายดีมากแบรนด์นี้คือดีมากอันนี้นะคะเขาบอกว่า no sugar นะคะไม่มีน้ำตาลเนาะเปิด อันนี้ราคาอยู่ที่58 บาทนะคะ ซ่าเปรี้ยวเวลาแบบรู้สึกอยากสดชื่นอะไรเงี้ยได้แต่กลิ่นมัน <laughs> กลิ่น กินตอนแรกอะงงนะแต่พอกินต่อมาเรื่อยๆอะมันรู้สึกว่าแบบอร่อยดีเอาไว้กินแบบกินเวลาอยากน้ำที่มันเหมือนน้ำอัดลมเงี้ยน้ำซ่าๆเงี้ย ต่อไปนะคะน้ำชาไทยซึ่งในนี้เขาบอกว่าเป็นนมแอลมอนด์ผสมไข่มุกบุก 0% sugar นะคะคีโตทานได้ไม่ใส่ครีมเทียมนะคะแคลอยู่ที่43แคลเนาะหูเขาบอกว่าอาจจะมีตะกอนจากธรรมชาติ ฉันเคยกินมาแล้วหลายแบรนด์เลยที่เป็นของคลีนแล้วมันก็จะมีตะกอนซึ่งเราต้องเข้าใจตรงนี้เราต้องยอมรับให้ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นวัตถุดิบเขาทำมาจากธรรมชาติเนาะ ขอกินจากขวดเลยได้ไหม เฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้เหมือนชาไทยเลยทุกคนแบรนด์นี้ so healthy หรือเปล่าไม่รู้ทุกคนน้องเหมือนชาไทยมากแบบจริงๆอ่ะน้องเขามีรสชาไต้หวันแต่ว่าทางร้านอ่ะบอกว่าแนะนำชาไทยลองชาไทยก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลองชาไต้หวันซึ่งเขาจะบอกว่าเหมือนชาไทยจริงๆไม่ใช่ชาไทยที่แบบชาไข่มุกที่ทุกคนกินนะคะนี่น้องเขาเหมือนชาที่รถเข็นอ่ะชาชักอ่ะทุกคนเคยเห็นปะหรือชาที่แบบต้องใส่ไอเนี้ยกรองอะแล้วอร่อยเขาคิดว่าถ้าแช่ตู้เย็นอะแบบกินแบบไม่ต้องใส่น้ำแข็งแบบที่ข้าวกินอะอร่อยอะคือกินแบบเนี้ยไม่ก็ใช้หลอดดูดอะอร่อยเฮ้ยสุดท้ายฉันก็ตามหาชาไทยที่รสชาติดีแล้วที่เขาบอกว่าอาจจะมีตะกอนเขาไม่ค่อยรู้สึกนะถ้าเราเขย่าอะดีเฮ้ยดีจริงอะ ดีอ่ะเดี๋ยวข้าจะลองไปซื้อชานมไข่มุกมาลองทานนะคะแต่ตอนนี้คือปัญหาคือข้าวไม่สามารถกินน้องบุกข้างล่างได้เพราะว่าต้องใช้หลอดดูดอ่ะเฮ้ยอร่อยอ่ะแพมว่าแช่ตู้เย็นให้หน่อยสิแล้วเขาจะกินแบบเย็นๆอันนี้ผ่านมากผ่านแบบมากถึงมากที่สุดต่อไปเขาก็จะได้กินชานมไข่มุกแบบไม่อ้วนแล้วเดี๋ยวเขาจะลองไปซื้อชานมไต้หวันมากินอย่างต่อไปเป็นอันที่ข้าวคาดหวังมากๆเลยนะคะเพราะว่าน้องเขาน่ะเป็นรสโอวัลตินซึ่งเขาคิดว่าโอวัลตินน่ะน่าจะเอามาทำขนมง่ายอยู่นะอันนี้น้องเขาเป็นคุกกี้ข้าวหอมมะลิรสโอวัลตินช็อกโกแลตชิพนะคะเป็นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่น้องเขาจะเป็นคุกกี้แบบนี้เดี๋ยวเราลองเปิดดู อุ้ยเขาไอ้นี่ดีอยู่นะเขาแพ็คมาดีอยู่ อู้ กลิ่นแปลก <laughs> รสโอวัลตินมาเดี๋ยวเขาจะลองชิมดูน้องเขาจะเป็นคุกกี้แบบนี้นะคะเป็นแบบเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ อันนี้เหมือนใครชอบกินผงโอวัลตินมากแบบผงโอวัลตินดิบอ่ะอันนี้เหมือนเอาผงโอวัลตินดิบมาอัดให้มันเป็นแบบกลมๆอย่างเงี้ยอร่อยดีนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เข้มถึงผงโอวัลตินดิบขนาดนั้นมันก็มีความแบบจางๆนิดนึงเพราะว่าในนี้เขาก็จะใส่เป็นโฮลวีตข้าวหอมมะลิแล้วก็ซีเรียลช็อกโกแลตด้วยอร่อยดีค่ะอันนี้ไว้ทานเล่นได้อร่อยอร่อยต่อไปอันนี้เป็นทางร้านแนะนำมาเขาบอกว่าอร่อยที่ร้านบอกว่าอร่อยอันนี้ที่เขาซื้อมาเป็นรสนูเทลล่าครีมชีสนะคะกล้วยหอมทอง 70% แป้งข้าว 10% ไข่ไก่บางรสมีครีมชีสไม่มีนมสดไม่มีเนยไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งสาลีไม่มีสารกันบูด แต่เรามาลองชิมดูโอ้หน้าตาน่ากินกลิ่นโอเค มาลองกันนะคะ รสนูเทลล่าครีมชีส อ๋อน้องเขาคือเค้กกล้วยหอมแต่ว่าราดหน้าด้วยครีมชีสแล้วก็นูเทลล่าอร่อยอร่อยเอาไว้วันที่เราแบบเนี่ยพวกขนมเค้กอะไรเงี้ยกินได้อร่อยครับหมดโซนขนมแล้วนะคะโซนขนมไม่มีแล้วอันนี้เป็นของคาวบ้างดีกว่าแต่ข้าวไม่สามารถทานให้ดูได้ตอนนี้นะคะน้องเขาคือเป็นเส้นผักนะคะผลิตจากผักออร์แกนิกนี่ เป็นแบบผักขมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ยังไม่เคยลองเหมือนกันว่าน้องทั้งสองอันนี้เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวข้าวลองแล้วข้าวจะมารีวิวไว้ที่ Story IG แล้วกันเนอะก็ไปติดตาม Story IG ข้าวไว้นะคะข้าวซื้อมาเป็นรสผักขมแล้วก็เป็นรสฟักทองเนาะหน้าตาเขาน่าทานดีเขาบอกว่าต้มในน้ำเดือด 8-10 นาทีสำหรับเมนูผัดหรือว่าจะใช้ไมโครเวฟก็ได้กับเมนูต้มเขาบอกว่าตอนต้มอ่ะอย่าคนให้น้องแตกตัวด้วยตัวเองไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่ไข่ไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีแสดงว่ากลิ่นน้องเขาคนนี้ก็จะเป็นกลิ่นออกฟักทองกลิ่นน้องเขาคนนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบผักขมหน่อยๆเนาะก็น่าทานดีนะคะไว้แบบสำหรับวันที่แบบอยากทานเส้นมากๆอะไรอย่างนี้ก็หมดแล้วนะคะกับการรีวิวขนมคลีนในวันนี้ซึ่งส่วนใหญ่ขนมคลีนที่เข้ามารีวิวในวันนี้จะเป็นในแนวแบบขนมคุกกี้ซีเรียลส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆถามว่าข้าวกินไหมข้าวไม่ค่อยได้กินคุกกี้นะคะไม่ค่อยได้กินคุกกี้ซีเรียลอะไรมากส่วนใหญ่ที่ข้าวกินอ่ะข้าวจะกินเป็นพวกแบบอกไก่อะไรเงี้ยถ้ากินคลีนเลยนะแต่ไม่ค่อยได้กินขนมแต่ว่าพอโควิดเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากกินขนมมากอีกอย่างคือเราอะนอนดึกนอนไม่พอพอนอนไม่พอมันทำให้ร่างกายเราอยากของหวานซึ่งของหวานที่เราทานได้อะมันก็ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่สำหรับสายลดน้ำหนักแบบเราใช่ไหมเราก็เลยต้องมาหาของหวานที่เป็นขนมทานขนมพวกนี้แหละก็ตอบโจทย์เรามากเลยนะคะสำหรับใครที่กินคลีนอยู่ตอนนี้อยากจะหาขนมกินก็ถ้าจะทิ้งช่องทางในการสั่งซื้อของแต่ละอย่างไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ข้าวก็ไปแล้วใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Khawwi ด้วยนะคะวันนี้ข้าวก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย